คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ในงาน
แต่ที่วัดบวรมีองค์เดียว กับเขาโชว์อยู่ใน
ประชุมของชมรมรักพระแท้นะครับ
ในเข่ง
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ว่าชมรมนี้เขาคุยอะไรกัน เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้นะ
ครับ
ที่ผมทำคลิปทุกคนนะครับ
ครับ
ผมทำอยู่คนเดียวแหละ ที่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 มีคนตามอยู่เนี่ยทำอยู่คนเดียว ต้นทุนต่ำไม่งั้นถ้าทำสองคนนี้
ต้องหารสอง
ไม่ใช่ค่าจ้างวันละพัน ค่าจ้างวันละพัน
ครับ
เหมือนจะน้อยใช่ไหมแต่ทำยี่สิบวันก็ได้สองหมื่นนะ
โอ้โหมีเรื่องมาแล้ว
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพามาดูการ ปรึกษาหารือตั้งชมรมรักพระแท้
เป็นอะไรเนี่ยกสิทธิ์
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
มันดูยังไงอะ
ผู้ จัดตั้งคณะกรรมการชุดแรกเลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ
เนี่ยคุณท่านไปถาม
คลิปของผมนะครับ ไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ ที่คุยกันสนุกสนานแบบนี้นะครับเขาคุยกันมาก่อนแล้วครับผมเพิ่งมานะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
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 อันนี้ อันนี้ใครยังไม่เป็นตอนนี้ได้ประธานเบื้องต้นคร่าวๆคือการตั้งชมรมนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปจดทะบงทะเบียนให้เสียเวลานะครับจะโลกโลกอะไรนะครับเป็นการรวมตัวกันหลวมๆก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็จะพัฒนาเป็น สมาคมหรือทุนนิธิหรืออะไรที่มันเข้าข้องกับเกี่ยวข้องกับกฎหมาย อ่ะพี่ใครใครริเริ่มหรือเจอกันยังไงก่อน คนกลุ่มนี้เจอกันได้ยังไง
ครับคือคนกลุ่มนี้
เจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไง
ครับ
เบื้องต้นต่างคนก็ต่างต่างอยู่คนละที่เลยนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
นนทบุรีสระบุรีชลบุรี หรืออยุธยาอะไรกันแล้วแต่
ครับ
เรารู้จักกัน ในเฟซ
ในเฟซ
ใช่ครับ
ครับทำให้โลกเล็กแคบลง
ทำให้โลกแคบลง
ครับ
แล้วคนกลุ่มนี้ เล่นพระหน้าเดียวกัน
ครับ
มีความคิดเห็นในการที่จะสะสมพระ
แนวเดียวทางแนวทางเดียวกันครับอ่า
แนวทางเดียวกัน แล้วก็เลยเกิดการประสานงานกันขึ้นมา
ครับ
สื่อสารกัน
กินข้าวกันบ้างกินคุยกันคนสองคนก่อน
คุยกันเป็นปี
ครับ
ผมกับอาจารย์ทมนี่คุยกันเป็นปี
ครับ
ไม่เคยเจอหน้าค่าตากัน
ครับ
ก็เลยมีแนวความคิดว่าเอ้ย ไหนๆเราก็คุยกันมานานแล้ว
ครับ
มาเจอกันมากินข้าวกัน
ครับ
แล้วก็มานั่งปรึกษาหารือกันคุยกัน
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเลยก็มี
ครับ
สี่จตุรเทพ
ครับ
มีผม
ครับ
มีจันทม
ครับ
มีป๋าวี
ครับ
แล้วก็มีน้องไพรัตน์
ครับ
เราก็ไปนั่งกินข้าวคุยกันปรึกษาหารือกันที่ สระบุรี
ครับ
อำเภอพระพุทธบาท
ครับ
นั่นเป็นที่มาของการเริ่มริเริ่ม
ครับ
ว่าต่อไปถ้าเรามีแนวทางอุดมการณ์เดียวกันแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะ รวมกลุ่มกัน
ครับ
สำหรับคนที่มีความคิดเห็นแบบเดียวกับเราเนี่ย
ไอ
ไปไปทางเดียวกันเนี่ย
เล่นเหรียญแกะ
ใช่ครับ
เล่นเหรียญแกะ
เหรียญขอบข้างเลื่อยไม่เล่น
ไม่เล่นครับ
ไม่เล่น
อ่ะนี่
ขอบกระบอกก็ไม่เล่น
<laughs> ขอบก็ไอ้กลุ่มนี้เขาไปถึงขอบกระบอกแล้วนะครับกลุ่มผมยังไปถึงขอบข้างเลื่อยเดี๋ยวเราจะอ่ะเสร็จแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วก็แต่ละคนเนี่ยนะ
ครับ
องค์ความรู้มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
จากการที่เราเก็บพระอย่างนี้แหละ
ครับ
นะได้รับมาจากมรดกตกทอดรุ่นสู่รุ่นมาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตรวจที่นู่นที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหลายๆที่
ตามที่ผมออกคลิปไปหมด
ใช่ครับ
เป็นนักศึกษาที่ดีมากนะครับ
ไปพิสูจน์ทราบหมด
ทุกที่เขาตรวจยังไงเขามีฝีมือยังไงไปมาหมด
ครับ แล้วก็ไปได้กลุ่มขึ้นมาเพิ่มอีก
อ่า
อ่าคนในแนวทางเดียวกันคือเราไปหลายที่
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้จักมากขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของครั้งที่สอง
ครับ
ก็ไปที่บ้านผม
ครับ
อ่า
วันที่ยี่สิบเก้าธันวา
ยี่สิบเก้าธันวาก็
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ก็ไปรวมกันที่นั่นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีครั้งที่สามอีก
ครับ
ก็ไปที่ไทรงามรีสอร์ท
ไทรงามรีสอร์ท
ครับ
สวยงาม
อันนั้นวันที่เท่าไหร่อาจารย์พงศ์
สิบห้า สิบหกกุมภา
ครับ
สิบห้าสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
สองห้าหกแปด
ที่ไหนไทรงามรีสอร์ท
ที่
พระบาท
ที่พระบาท
พระบาท
พระบาท
อำเภอพระพุทธบาท
เพิ่งผ่านมาเนี่ยแหละ
แล้วก็เป็นที่มาของครั้งนี้คือครั้งที่สี่
ครับผมได้มาหลอกกินข้าวครั้งที่สี่
อืม
เมื่อเช้ากินไปกล่องหนึ่งแล้ว
ก็เต็มใจก็เต็มใจ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกกลุ่มพี่นี่ไปดูอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของคนเล่นพระนะครับอย่าไปเชื่อที่เดียวว่าแท้นะครับต้องไปพิสูจน์ทุกที่
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะได้รู้เขา
คือการที่เราไปพิสูจน์ทุกที่เนี่ย
อ่า
เราไม่ใช่ว่าพิสูจน์เฉพาะพระนะ
ครับ
เราพิสูจน์คนด้วย
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือระดับไหน
ครับ
แล้วเขามีองค์ความรู้ระดับไหนที่จะ
ครับมาจะมา
ถ่ายทอดมาหาเรา
จะมาดูพระเรา
ใช่แล้วเราก็จะได้เก็บสะสมทุกๆอย่างนั่นคือประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปเนี่ยพวกผมทุกคนเนี่ยไปเนี่ยไม่ได้เก่งไปนะ
ครับ
เราทิ้งความเป็นตัวตนของเราเนี่ย
ไปใช้บริการเขา
เอาไว้ที่บ้าน
ครับ
เราไปรับบริการจากเขา
ครับ
เราจะได้องค์ความรู้จากเขานั่นแหละเข้ามา
ครับ ครับ
ก็มาสั่งสมประสบการณ์ของเรา
ครับ
ที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้เพิ่มเข้ามา
ครับ
อันนี้คือคือประเด็นหลักของกลุ่มเรา
ครับ
แล้วกลุ่มเราก็จะมีสโลแกนอยู่ชุดหนึ่ง
อ่า
ว่ามีสุขร่วมเสพ
อ่า
มีทุกข์ร่วมต้าน
ครับ
อันนี้คือกลุ่มของเรา
ครับกิจกรรมของพี่เน้นอะไร
กิจกรรมของเรา
อ่า
เน้นเสนอแนวทางองค์ความรู้
ครับ
ที่เราไปรับถ่ายทอดมาจากที่ต่างๆนั่นแหละ
ครับ
ว่าอย่างยกตัวอย่างเนี่ยพระที่เราเล่นเนี่ยเราหาเล่นหาสะสมเนี่ย
ครับ
ก็คือเราจะถ่ายทอดออกไปว่าต้องเป็นเหรียญแกะ
ครับ
นี่นี่หนึ่งเป็นเหรียญแกะสอง นอกจากพระเหรียญแกะแล้ว เราก็ยังมีพวกพระสมเด็จ
ครับ
พระกุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดเบญจภาคี
ครับ
หรือแม้แต่พระกุอย่างท่ากระดานปิดตาอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้เราก็จะนำเสนอในแนวทางที่ตรวจสอบและพิสูจน์ทราบแล้วเท่านั้น
ครับ
เราจะไม่ได้มาเมคว่า เอ้ย เรานี่เก่งดูเป็นอะไรไม่ใช่
ครับ อ่าพระที่ทางกลุ่มเล่มเนี่ยต้องผ่านต้องตรวจสอบได้
ใช่ครับ
ใครใครมีพระแบบคลุมเครือแล้วไม่ตรวจสอบได้ไม่ต้องเข้ากลุ่มหรือมาศึกษาในกลุ่มได้
เข้ามาได้ครับ
เข้ามาศึกษาได้
เรายินดีต้อนรับหมด
ครับ
มาศึกษาเรียนรู้
อ่า
คุณมาคุณเอาองค์ความรู้เข้ามาหาเรา
ครับครับ
ได้
ครับ
หรือคุณจะเข้ามาเพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้จากกลุ่มของเราได้
ครับ
เพราะกลุ่มของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นผู้ที่ได้รับพระตามแนวทางมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นแล้วไม่พอ
ครับ
ก็ยังมีผู้ที่มีประสบการณ์
ครับ
อย่างเช่นป๋าวีป๋าอนันต์อย่างเงี้ย
ป๋าป๋าป๋าอาจารย์วีป๋าวีอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
น่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม
เจ็ดสิบเอ็ด
ก็ให้เป็น
แก่แก่สุด
ประธาน
ประธานที่ปรึกษากลุ่ม
ที่ปรึกษา มีอะไรเราจะปรึกษา
ครับ ครับ
พระองค์ไหนที่เราไม่ไม่
แต่ละคนมีพระแต่พระแกะทั้งนั้นนะครับในกลุ่มนี้
อ่าเล่นแต่เหรียญแกะคือ
ใช่ครับ
เรียนแต่
เก็บเก็บมาตั้งแต่มันตรงข้ามกับเซียนตลอดเลยนะเขาเล่นอีกแบบหนึ่งเราเก็บอีกแบบหนึ่งที่เขาว่าไม่ใช่แต่เราเก็บกับตามชาวบ้าน
อ่า เอ้ยพี่คิดว่าพี่หลงทางไหม
ตอนแรกก็คิดว่าหลงทางแหละก็เก็บคิดว่าเอ้ยเก๊เก๊จนลูกบอกว่าพ่อเก็บแต่พระเก๊
อ่า
บอกเก๊พ่อก็เก็บ
อ่า
เราก็เห็นเราก็เจอเราก็เก็บมาเก็บมา
แต่เป็นเหรียญแกะเท่านั้น
เป็นเหรียญแกะ
อ่า
เล่นเหรียญแกะอย่างเดียวเลย
อ่า
สวยไหมครับเหมือนแกะ
เออ
ถ้าถามว่าเราหลงทางไหม
อ่า
พอมาเมื่อ
เราก็จะถามกลับไปว่าทางของใคร
อ่า
ถ้าเป็นทางของเราเนี่ย เราไม่หลงแน่นอน
เมื่อสามปีที่แล้วที่เขาไปออก
เพราะเรามีจีพี เอส แล้ว
ครับอ่า
ยุคนี้เรามี จี พีเอสแล้วเราไม่หลง
เหรียญแกะเริ่มจะออกมา
อ่า
จากจากคุณตีแหลบเขาออกมาเฮ้ย
อ่า
ตีแหลบมันทำไมไม่เหลือเหรียญที่ผมเล่นมันเหมือนกับคุณเอามาลงคลิปวะ
อ่า
ก็เลยเริ่มจะมั่นใจมาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนมา ห้าสิบ หกสิบ ตอนนี้เข้าไป เจ็ดสิบละว่าเหรียญแกะเป็นเหรียญแท้
อ่า เหรียญแกะไม่ต้องจำตำหนิ
ไม่ต้องจำตำหนิถ้าคนดูเป็นนะมันก็จะดูไม่ยากเหรียญแกะ
ดู อ่า ครับ ครับ
ทีนี้มันมีพอสปาร์กมาชุดหลังเนี่ยผมจะไม่เก็บเพราะว่ามันออกมาชุดหลังๆจากที่ว่า
ฝีมือจัด
ฝีมือจัดมาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเด้
ครับ อืม
เราก็เลยระวังแต่ทั้งนี้นะเราเก็บมาถ้าเราไม่แน่ใจเราไปตรวจค่าโลหะมันก็ไม่ได้แต่ตอนนี้เราโดนละก็เป็นครูไป
ครับ อ่า
อย่างวันนี้ก็มีลงลงคลิปให้ดูเนี่ย
ครับ
แต่ว่า
ก็จะได้รู้กัน
ขอบอกไว้หน่อยหนึ่งนะ
ครับ
ในกลุ่มของพวกผมเนี่ย
อ่า
ฟอร์สปาร์กเนี่ย ผ่านมาได้ง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ้าเจอเหรียญฟอสปาร์ช่วยช่วยรบกวนเก็บกันหน่อยนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างให้กับ
ตัวอย่างนะ
พี่ธง
ให้ชาวบ้านไม่ต้องโดน
เพราะว่า
เรา
ผมมีผม
ทาง
อ่า
มี
ทาง
อ่า
ผมมีหลายองค์เลย
เดี๋ยวนัดตัดนัดถัดไปนะ
ทางคุณนันเนี่ย
ครั้งหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวเราเอา
อ่า ข้างหน้ากัน
เรามีกล้องกล้องที่คุณภาพดีเราอาจจะ
ฟอสปาร์คมาอธิบายด้วย
มีอีกเยอะเลยอยู่ที่บ้าน
เฮกันไปที่บ้านคุณนันก็ได้ถ้า
อ่าครับ
นั่งหลัง
เราได้ได้เหรียญมานะไปบ้านคุณนันก็ได้
อ่า อ่า เพื่อจะไปดูเหรียญเก๊
นัดกันไป เพื่อจะไปดูเหรียญเก๊แล้วมาทำคลิปอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ว่าเนี่ยเป็นเหรียญเก๊นะมันจะได้กระจายกระจายไปก็พาหลวงพ่อกลับวัดมา
ครับ
เอาเหรียญแท้กลับมา มันจะเป็นอย่างนั้น
นี่นี่คือที่มาของกลุ่มของเรา
ครับ
ว่าเรามีอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
เราศึกษาเก็บสะสมพระหน้าเดียวกัน
ครับ
กลุ่มของผมเนี่ยศึกษาส่วนใหญ่ ไม่ได้ว่าไปเพิ่งจะมาเรียนรู้ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าถามว่าเพิ่งจะมาเรียนรู้ตรงนี้ใช่ก็ก็เหมือนส่วนหนึ่งที่เพิ่งจะมาเรียนรู้ตอนนี้
ที่ที่รู้จักกันครั้งแรกเลย ผมเท้าความนิดนึงนะ
อ่าได้ได้
อย่าไกลนะ
อย่างคุณทม
อ่า
กับวรณัทเนี่ย
อ่า
อยู่ๆเขาก็โทรมาแอดมา เพราะว่าเขาดูแล้วว่าผมเล่นทางเดียวกับเขา
อ่า
ทางนี้ก็แค่ว่าเล่นทางเดียวก็ครั้งแรกที่เขามาหาผมเขาก็เอาเหรียญแกะมาส่อง
ครับ
ผมมีกล้องไง
อ่า
ก็มาอ่านี่มันเป็นเหรียญแกะเอ้าปลาทางเดียวกันนี่หว่า ก็เริ่มต้นนัดกันเลยนัดไทยรัฐ นัดทางนี้นัดทางนี้ไปกินข้าวกันแล้วก็ไปคุยกัน
ครับ
คุยกันมั่งก็เย็นมาก็กินกันมั่ง
ครับ
ก็คุยตั้งแต่สิบโมงเช้ายันทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็กลับบ้านก็ ดึก
ครับ
เขาอยู่ไกลอ่ามาครั้งที่สองก็ไปบ้านวรณัท นัดกันตอนนี้ก็มีคนเพิ่มมาอีกสมาชิกที่ไปทางเดียวกันเขาเพิ่มมาเขาขอเพิ่มมา
ครับ
ก็คุยกันกินกันมาร้านเก่า พอครั้งที่สามเนี่ยที่ไซงามรีสอร์ทเนี่ยไอ้นี่นัดกันเป็นทางการ
ครับ
ว่าคุณนัน มา ผมก็โอ้โหดีใจเว้ยมาไกลมาจากชลบุรี
ต้องเรียกน้องสิ
อืม
อืม
เออน้องนัน เรียกน้องนันเรียกน้องนันเลยนะผมมันอายุอาวุโสกันนิดนึง มันไม่ได้แก่นะแต่เพียงแต่เกิดก่อนหน่อยเดียวเอง
สิบปีเอง
แค่นั้นน่ะทีนี้ว่า
เขาเกิดก่อน
ปีปีเดียว สองปีสองปี
นี่เขาเกิด
เจ็ดสิบเอ็ด
ผมเกิดเก้าแปด
ครับผมเก้าเก้า
อ๋อ
ปีเดียวปีเดียว
อันนี้อันธพาลคลองเมือง
อ่า
ไม่ได้นะมาอะไรก็ผมไม่ได้นะ
พาลคลองเมือง
อ่า
แต่แล้วไปวันนั้นน่ะที่ไปที่ไซงามรีสอร์ทเนี่ยพวกน้องๆเขาก็อยู่กันรอบสอง
ครับ
คือวันอาทิตย์ เขาไปนอนนู่นนะไปเช่ารีสอร์ทนอนก็ลงคลิปกันคุยกันแล้วสนุกสนานกันแล้วคุยกันไปด้วยกินกันไปด้วย
ครับ
มันผมกลับก่อนวันอาทิตย์เช้าก็มาต่อกันอีกตอนนี้ก็ได้ทำคลิปเต็มที่
ครับ
เพราะคนมันเหลือน้อยแล้ว ไม่ได้มีการเกิดพูดคุยเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความคิดเห็นว่า ทางนี้ก็โทรไปมาอีก บอกเอาไงดีก็บอกเอานัดเอาสิ เอาไงก็เอาการแล้วมาทางเดียวกันแล้ว
ครับ
ก็คือเนี่ย
ก็จะมากลุ่มนี้ตลอด
ก็จะมาแบบนี้กลุ่มของพวกผม
ครับ
เรามีอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
แล้วเราเล่นพระหน้าเดียวกันศึกษาสะสม
เราชอบ เราชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
ครับ
เราชอบเหมือนกัน
มันอยู่ต่างที่ต่างแดนโดยไม่ได้นัด
ตอนตอนนี้ไม่
แล้ว
หมาย
ตอนไม่มีใครมีแผงพระ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
เป็นการรวมตัวของคนไม่มีแผงพระ
ใช่
ไม่มี
เป็นคนเล่นพระ
ครับ
ไม่ใช่เซียนพระทุกคนไม่ใช่เซียนพระ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราจะสะสมมากกว่า
สะสมมากกว่า
ต้องต้องต้องการเก็บพระแท้
ครับ
ครับ
ผมยังถามนะแผงพระคืออะไร
โลหะตรงยุค
อ่า
ผมยังไม่รู้เลยนะว่าแผงพระคืออะไร
ไปไปเดินดูตามตลาดนะพระเครื่องริมถนนก็มีแผงพระนี่ไม่มีแผงพระอ่า
อ๋อ อ่าผมดูทุกแผง
ครับ
แต่มันไม่มีของที่เราจะ
ที่เราจะต้องการ
สะสม
อืม
พี่ผมว่าพี่ไม่ตรงประเด็นเขาถามว่าพี่มีแผงพระหรือเปล่าไม่ใช่พี่ไปดูแผงพระ
ไม่มี
ก็ผมบอกไม่มี
ไม่ตรงประเด็น
อ่าไม่มี
ครับ
อ้าว
ไม่มี
แต่ที่เรามั่นใจในกลุ่มของเรานะ
ครับ
แต่ละคนเราดูหน้าพระของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเก็บกันสะสมกันเนี่ย เราเก็บ ไม่ได้เพิ่งจะมาหา
ครับ
ของเราเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีมรดกตกทอดมาแล้ว
ครับ
แล้วเราไปเจอมาใหม่เนี่ย คือมันมาเหมือนของเรา
ครับ
แล้วไปตรงกับวิทยาศาสตร์ที่กลุ่มต่างๆที่เขา
ตอนนั้นวัดสปาร์กยังไม่ออก
ตรวจสอบพิสูจน์ทราบ
วัดปาร์กยังไม่ออกเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เสาใช่ไหม
ใช่
อาจารย์เสาอาจารย์
อาจารย์พัฒน์อาจารย์
ใช่
อาจารย์
ตีแลบ
ครับ
เราก็ไปทุกที่อ่ะ
ครับ
อาจารย์อารามไป
อาจารย์อารามก็ไป
อาราม
ครับ
อารามเรืองฤทธิ์
อ่ะ
ครับ
คือที่ใดที่เล่นสายวิทยาศาสตร์เราไปหมด
คือ คือพูดง่ายๆพระบางองค์ที่เรามีอยู่ในมือเราเนี่ย
ครับ
ก่อนไอ้เซียนพวกฟันน้ำนมที่เกิด
ครับ
เรามีก่อนหน้านั้น
ครับ
เออ คือพระบางองค์เนี่ยเกิดมาเนี่ยเห็นเลย
พี่พี่อาถามเอาเข้าเครื่องเมื่อกี้เราเข้าเรื่องการตั้งชมรมนะครับ พระพี่ไปเก็บที่ไหนถึงมีบานตะไทย พี่มีพระแกะสักกี่เหรียญ
เอาอย่างนี้
พระแกะ
ผมเรียนอย่างนี้ถ้างั้นพี่ไตรเทพ
อ่า
ทำไมถึงได้มีพระกันเยอะ
อ่า
บานตะไทย
เพราะเขาพระพวกนี้ถูกกี่เก๊
ใช่ครับ พระชุดเนี้ยนะ พูดไปแล้วบางคนจะไม่เข้าใจ
ครับ
คือบางคนเนี่ย ไม่มีโอกาสแม้แต่จะเห็น
ครับ
แหล่งใหญ่ๆพระชุดเนี้ยจะอยู่บ้านนักสะสม
ครับ ครับ
คนเก่าคนแก่
ครับ
ที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่า พวกพ่อค้าเล่นหาอะไรกัน เขาได้มาเขาก็เก็บของเขาอยู่งั้นนะ
ครับ
แล้ว ทำไมมันถึงตกออกมาถึงพวกผมได้ทีเนี้ย
ครับ
คนยุคนั้นน่ะที่เขาเก็บพระไว้เยอะๆเนี่ย ตอนเนี้ย บางคนก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ล้มหายตายจากไปหมดแล้ว
บางคนก็แปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าแล้ว
ครับ
เยอะครับเยอะแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่า
ลูกหลานเอาไปขายเลย
ทีนี้ว่าเขาอ่ะ ไม่อยากจะให้ลูกหลานเขาเนี่ย ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องพระเนี่ย จะเอาไปทำให้เสียของ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ถ้ามีใครอยากจะแบ่งปันเนี่ย นะ ก็แบ่งปันให้ไปได้ ในราคาที่แบบจับต้องได้
ครับ
เราก็ไปเจอแหล่งใหญ่ๆอยู่
ครับ
หลายแห่งแต่ละคน สามารถจะเข้าไปถึงแหล่งใหญ่ๆได้มีหลายแห่ง
ครับ ครับ
เราถึงได้พระมาเนี่ย เป็น เหมือนกับออกมาจากลังใหญ่
ครับ
แล้วบอกใบ้ให้นิดนึงว่าลังใหญ่ๆที่เราไปได้มาเนี่ย เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
คือเราไม่ได้คือหลายคนพูดถึงเวลาเราพูดถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีอะไรนะผู้สูงศักดิ์หลายคนบอกว่าเราอ้าง
อ่า
มีมีตัวตนจริงนะครับ มีตัวตนจริง
ก็ไม่อยากจะ
ผมผมสามารถพาไปพบได้นะครับ
ก็ไม่อยากจะอ้างเขานะ
เป็นพาไปพบได้ถ้าใครอยากจะรู้แต่แต่ไม่บอกนะครับกลัวเสียพระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ไม่บอก
กลัวกลัว
เดี๋ยวลูกหลานบอกจะเก็บพระเก๊แจกพระเก๊อีก
<laughs> อืมครับผม
เป็นงั้น
มาเดี๋ยวต่อไปนิดหนึ่งดีกว่า
โดนบูลลี่ไง
อ่า
ที่เทพเอาคุณสมบัติของของการได้พระแท้ของกลุ่มเราก่อนอ่ะ
อ่า
ปาบรณะมีสี่ข้อ
กลุ่มของพวกผมเนี่ย คุยกันมา คุณสมบัติที่คุณจะได้พระแท้เนี่ย มีอยู่หลักๆเลยคือสี่อย่าง
ครับ
ในกลุ่มของพวกผมเนี่ยนะ หนึ่ง คุณต้องดูเป็น
ครับ
ดูเป็นพระแท้หรือเปล่า
ดูเป็น ถ้าคุณดูไม่เป็นเนี่ย คุณจะไปเห็นพระที่ไหนคุณก็จะอาจจะตีเก๊ตีเก๊ไปอย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุณดูไม่เป็นนะ แล้วทำไมถึงดูเป็น ก็นั่นคือรายละเอียดปลีกย่อยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
คุณต้องศึกษา
ครับ
คุณต้องหาความรู้ เราจะไม่เอาหูไปฟังอย่างเดียว นะ เนี่ยคือคุณสมบัติแรกคือหนึ่งคุณต้องดูเป็น คุณสมบัติที่สองคือ ต้องมีเงินซื้อด้วยนะ
ครับ
ดูเป็นแล้วไม่มีเงินซื้อเนี่ย ไม่ได้นะ พอยุคนี้ไม่ใช่ยุคแจกพระไม่ใช่ไปเหมือนเหมือนไปทำบุญแล้วได้มาเหมือนเมื่อก่อน
พระเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ครับ
ใช่พระมีชื่อเสียงเริ่มมีราคาแล้ว แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเอาเงินหอบเงิน เป็นเงินแสนเงินล้านไปซื้อนะ
ทยอยเก็บเอา
มีแหล่งให้ให้คุณเก็บเยอะแยะ
เงินน้อย เนาะ
ครับ
ในราคาแบ่งปันจับต้องได้ซื้อแบบลูกแบบหลานอะไรเงี้ยมีเยอะแยะนี่คือคุณสมบัติที่สองต้องมีเงินซื้อ
เห็นปีกมันชัดไหม
คุณสมบัติที่สาม
ปีกมันชัด
ต้องกล้าซื้อด้วยนะ
ครับ
บางคนเนี่ยไปเจอพระแท้ดูเป็น เงินมีซื้อ แต่ไม่กล้าซื้อ อันนี้ก็คือคุณไม่มีบุญ
ครับ
ไม่กล้าซื้อ นะคุณสมบัติที่สี่นี้อันนี้สำคัญมาก คุณมีบุญวาสนาที่จะไปเจอไหม ถ้าคุณมีบุญวาสนาเนี่ยคุณจะไปเจอแหล่งใหญ่ๆจะไปเจอรังใหญ่ๆจะไปเจอผู้
ครับ
ผู้ใจบุญ
เฮ้ย
เขายินดีที่จะแบ่งปันให้กับคุณ
องค์องค์ไหนที่พี่จะให้ผมอ่ะ
อ๋ออันองค์นี้ครับ
นี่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 ผม